ออฟรถด้วย
โอ้ไม่ธรรมดาเว้ยอุ๋ยเราเนี่ยเว้ย
มาดูครับคู่นี้เรือยาวใหญ่ 40 ฝีพาย
กลาง
เรือยาวใหญ่ในวันนี้ที่สุด
อ๋อใช่ออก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 มาแล้วออดเอ้ย
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับทั้งหญิงทั้งชายครับหรือว่าคนแก่คนชราก็มาดูครับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงธิดาสมนึกธิดาสมนึกกาฬสินธุ์นาวาร่องน้ำแดงใส่เสื้อสีชมพูสวยสดใสแต่ว่าร่องน้ำน้ำเงินร่องน้ำน้ำเงินเรือดังเรือดีดูที่ว่าเที่ยวนี้ชาติทองผาภูมิจะทำอะไรได้หรือไม่ได้กับเรือธิดาสมนึกธิดาสมนึกบอกว่าเที่ยวนี้ได้ยังใจสมนึกแล้ว
ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้เรือราชบุรีจะสู้ได้เมื่อเจอใครไม่เจอเจอที่ดาสมนึกจากกาฬสินธุ์นาวาเว้ยต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างฟัดรอบเพราะว่าถ้าทองผาภูมิเรือราชบุรีเรือโอ่งมังกรจะทำได้เมื่อเที่ยวนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างกันต่างคนต่างฟัดในเมื่อไปต่อไปตาต่อตาชาติทองผาภูมิเริ่มจะเสียหลักเริ่มจะเสียธิดาสมนึกจะแซงแล้วจ้า
แซงได้หรือไม่ได้จะแซงได้หรือไม่ได้เลยก็ หัวผายท้ายเปิดระเบิดเปิดตัวนุ้ยเอาตามสายตาเริ่มจะหนีมาหรือไม่ในน้ำชาติทองผาภูมิชาติทองผาภูมิผมนึกไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไฟตันน้ำมันช็อตปล่อยให้ชาติทองผาภูมิค่อยๆไหลไหลไหลเข้า
เส้น
ใช่
ครับเมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีน้ำเงินนะครับ ให้กับ ชาติทองผาภูมิเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
The winner is ชาติทองผาภูมิ这个轮的获胜者是ชาติทองผาภูมิ的。